ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับอยู่กับเกม Truck Simulator Ultimate อีกแล้วครับผม จะเปิดแอร์อะไรดี 20 องศาก็แล้วกัน เอ้ยอย่าถอยอย่าถอย จะไปเฉี่ยวรถบรรทุกเขาอะ เอออย่าชนอย่าชนอย่าชน อย่าชนขอบนะ โอเครอด บีบแตรทำไม บีบแตรเพื่อ รถหลังบีบแตร ตอนนี้จากอุดรครับจากอุดรไปหาดใหญ่ครับผม ระยะทางใช้เวลา 20 ชั่วโมงครับถึง จากภาคสู่ภาคอีสานภาคใต้ครับผม โอ้ก่อนจะถึงปั๊มน้ำมันเดี๋ยวดูก่อนจะเติมน้ำมันก่อนไปเติมปั๊มครับ เดี๋ยวขอไปเซเว่นก่อนตอนนี้อยู่หาดใหญ่ ขอไปเซเว่นก่อนเอ้ยเอ้ย รถแม่งสะท้านสะเทือนอีก รถแม่งเร็วมันไปชนเฉียว หมุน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  ตอนอยู่ขอนแก่นแล้วอยู่ขอนแก่นแล้วตอนเนี้ย ซื้ออะไรดี โค้ก น้ำเปล่า กาแฟ กาแฟร้อนดีกว่า เอ้ยเรากาแฟเอากาแฟเย็นดีกว่า เกี๊ยวดีกว่า เกติม กินขนมของทานดีกว่า โอเคครับต้องใช้ไป110 บาทครับ110 กว่าบาทครับตอนนี้ขอล้างรถก่อน เราจะล้างรถกันก่อนครับ วงลายซ้ายด้วยในไทย แบบไทยได้ครับผม เขาบอกว่าต้องจอดให้ตรงครับถึงจะสามารถล้างได้ รถบรรทุก SCANIA สีน้ำเงินนะฮะอันนี้ จากอุดรไปหาดใหญ่ครับถึงขอนแก่นแล้ว ถึงขอนแก่นแล้วตอนนี้ นี่ครับล้างตู้คอนเทนเนอร์ให้ด้วยล้างรถบรรทุกให้ด้วยครับอยู่ปั๊มน้ำมันของ ล้างคราบออกครับ ผมก็ผมเปิดของไฟฟ้าครับผมเครื่องใช้ไฟฟ้าผมดีครับ อยู่ในตู้ครับผมเครื่องใช้ไฟฟ้าผมอยู่ในตู้ครับบรรทุกไปส่งหาดใหญ่ครับ ผลิตจาก <laughs> แต่ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าผลิตจากอุดร ผลิตจากอุดรไปหาดใหญ่ฮะ ผลิตจากอุดรไปหาดใหญ่ ถนนหลวงครับถนนมิตรภาพครับ อยู่ขอนแก่นแล้ว 1,054 กิโลเมตร ดูในหน้าจอรถครับก็3 km 2 กิโลเมตร 2 กิโลเมตรตรงไปครับอันนี้ตรงไป2 กิโลเมตร 1 กิโลเมตรครับ 1 กิโลเมตรตรงไปเดินไปเรื่อยๆครับตามลูกศรครับ ตามลูกศรเส้นสีส้มครับ บีบแต่ เดี๋ยวก็หาว่าบีบแต่มั่วซั่ว เดี๋ยวก็หัก ความเร็วอยู่ที่ 95 96 100 96 97 98 99 100 100 100 กิโล90 กว่า 86 84 ประมาณ วิ่งอยู่ ผมวิ่งอย่างเต็มที่ คือผมชอบป้ายสแกเนียมากนะครับผม รถบรรทุกสแกเนียผมชอบจริงๆครับ คือก็รถดีไซน์ก็ออกแบบมาดีแต่ก็ผมก็ขับแล้วมันดู ไม่จุกจิกเลยก็ขับได้อย่างเต็มที่อ่ะ ขับได้ดีจริงๆนะแต่กับรถแบบนี้ผมขับได้ดี ผมขับได้ดีมากครับตอนนี้ รถสีแดงของคันหน้านะฮะ เราเดินทางกันต่อเลยนะครับ โอ้ยเฉียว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  หาดใหญ่790อีกแล้วชนอีกแล้ว รถมันเอียงเกิน ผมขับรถไม่ตรงเลนครับ ไม่ตรงช่องจราจรขับรถไม่ตรงช่อง ผมขอเข้าซ่อมก่อนเพราะว่า ดีนะเบรกทันซะก่อนจะชนรั้วเขาอยู่แล้ว ผมจะซ่อมสักหน่อย 500บริการซ่อมรถ500ครับผม เปลี่ยนยางให้เลย ซาเนียสแกเนียครับ ขอบคุณครับผม มีอู่ซ่อมรถบรรทุกครับ มีเปลี่ยนยางเติมลมเปลี่ยนล้อได้ด้วยครับ ซ่อมเมื่อเกิดอุบัติเหตุอะไร อู่รถครับ หาดใหญ่700เอง ผ่านกรุงเทพอยู่ เฮ้ยเฮ้ยรถกระบะคันน้ำตาลมันจะมาเฉี่ยวรถอะไรกู บีบแต่ไล่เลย725 722ครับ ตอนนี้เรากินข้าวดีกว่า เริ่มหิวแล้ว เริ่มอาการง่วงนอนแล้ว เรากินอะไรดี กินแล้วดีกว่า เอออีกแล้วอีกแล้ว เฮ้ยตำรวจ เขาวิ่งเลนเดิมดีกว่า ดื่มน้ำด้วยไป ดื่มน้ำละ ขับรถดื่มน้ำเลยดีกว่า ไป เจอถ้ำแล้ว เจออุโมงค์แล้ว หิน เจอทางโค้งด้วยนะครับผมทางโค้งอันตรายครับ ทางโค้งที่อันตรายครับเราต้อง ผ่านมันได้ครับ นี้โค้งแรกโค้งสอง โค้งที่สอง โค้งแรกโค้งสอง เจออุโมงค์ละอุโมงค์ เข้าอุโมงค์รอบสอง มา2โค้งแล้วก็2อุโมงค์มา2รอบแล้ว ผ่านอุโมงค์2ผ่าน ทางโค้งแล้ว2เจอทางโค้งแล้ว2ทางโค้งแม่ก็ที่อันตรายครับทางโค้ง580กว่าไมล์580กิโลครับ เดินไปเรื่อยๆ นะถึง500กว่าโลอ่ะกว่าจะเดี๋ยว memory มันเต็มแล้วผมก็เลย ต้องรีบโพสต์จะลบกว่าจะลบ YouTube ได้ครับผม จะโพสต์มันจะลบได้500โลละจะ409กิโล เกมซูของประเทศตุรกีครับเกมนี้เกมซูครับเจอค่าด่านค่าทางด่วนครับ ด่านนี้ดีกว่าไป เราไม่เสียตังค์ครับผม เราไม่เสียตังค์ เราวิ่งได้ ครับ สุราษฎร์แล้วนครศรีธรรมราชแล้วสู่นครศรี เอ้ยเกือบเฉียวรถไปแล้ว ผมไม่ได้ไปศูนย์อาหารว่ะ ไม่ใช่ปั๊มน้ำมัน น้ำมันก็ยังเหลือเต็มถังครับผม ผมไม่กินข้าวเราซื้อของในเซเว่นแล้วแหละ ยังไงจุดพักรถครับผม ฝั่งขวาผมเนี่ยจุดพักรถครับ เอ้า เบรกเฉย โทษทีครับ เบรกเฉย ก็ยังวิ่งต่ออยู่ครับ กว่าจะไปถึงจุดหมายที่หาดใหญ่ได้ครับผม400 กิโล400 โลครับ ตอนนี้อยู่ที่400 โลละเหลือ300 เหลือ300 กว่าโลละ ไปอยู่ไม่มีรถ พอวิ่งได้ครับ เจอจุดชั่งน้ำหนักด่านตำรวจครับ มาเข้าด่านชั่งน้ำหนักครับเอ้ยโอ้ยชนอีกแล้ว เฮ้ยไม่ไปเฉย ผมซื้อตัวเป็น 6x4 รถบรรทุกตัวเนี้ย ขับเคลื่อน6 ล้อ 6 ล้อคูณ4ครับ น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 4,000 47,000 47,000 47,000ครับน้ำอยู่ที่ ด่านตำรวจครับรอดครับถ้าน้ำหนักเกินก็ จะ นั่นนะครับเวลาวิ่งแล้วมันจะแบบเกี่ยวอันตรายครับผม โอ้น้ำมันเหลือ น้อยแล้วนะเหลือเฟือน้อยเลย หาปั๊มน้ำมันหายากแล้วช่วงนี้ ปั๊มน้ำมันก็อยู่บนนู้นด้วย ที่สำคัญปั๊มน้ำมันก็อยู่อย่างน้อยด้วย ผมเร่งเร็วเร่ง เสียดายปั๊มน้ำมันอยู่ฝั่งเลนนู้นน่ะ น้ำมันก็หมดกลางทางด้วยครับ สวยแล้วน้ำมันหมดด้วย เฮ้ย ถึงแล้ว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 1 กิโลเมตรถึงปั๊มน้ำมันฝั่งขวาผมฝั่งผมละ น้ำมันสีแดงแล้วเหลือแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วจะรอดไหมจะรอดไหมจะหมดไหม ไม่หมดครับไม่หมดไม่หมด ถึงแน่นอนถึง หัวจ่ายน้ำมันแน่นอนครับ200 กว่าโลละ เฮ้ย เลยเฉย โอ้โห414 บาท เติมน้ำมันราคา414 บาท แต่ที่จริง เจอ B20 ด้วยนะครับ อยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะ นี่น้ำมันจะเต็มแล้ว เต็มถังไหมเต็มแล้ว ตอนนี้เดินทางกันต่อครับผมพูดจนเมื่อยปากแล้ว เฮ้ย จอดไว้กินข้าวดีกว่าวะเอ้ย จุดพักรถแล้วเจอจุดพักรถแล้ว เอ้ย เฉียว เอาไปเฉียว เอ้ย เลยขีดแล้ว กินอะไรดี เรากินอะไรดีวะ นี่ครับเนี่ย เบอร์เกอร์ เบอร์โค้กไลท์ครับผม กินแค่สองอย่างนี้พอครับ ประหยัดตังค์ครับช่วงนี้ ปั๊มโมบิลด้วยครับ นี่ครับรถ บรรทุกวอลโว่ติดอยู่จอดมาจอดด้วยครับ นี่ปั๊มน้ำมันโมบิลครับผม นี่ครับ ขับผ่านหน้าเซเว่นหน้ามินิมาร์ทอ่ะเอ้ยเอ้ย ขับชนเสาไฟฟ้าชนเสาไฟละ เกือบจะขับชนดีนะที่ไม่ชนไฟละไม่ชนเสาละ เฮ้ย100แล้ว180กว่า โลละ180กว่าโล185โลละ อีกนิดเดียวนะ อย่าเพิ่งเมมมันเต็มเลยนะ ขอแค่คลิป เฮ้ย โอ้ โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ขับรถมันนี่ฮะ อุตส่าห์เร่งเบาๆก็มันไปเฉี่ยว หญ้าอีก ทางนู้นกำลังก่อสร้างอยู่กำลังก่อสร้างตึกครับ ตอนนี้ถึงใกล้ถึง สงขลาพัทลุงแล้ว อยู่ที่พัทลุงครับตอนนี้ อยู่ที่พัทลุงครับจังหวัดพัทลุง โรงพยาบาล ถนนเพชรเกษมละสู่เพชรเกษมละมาจากจังหวัดตรังครับ เราไม่ได้มาจากจังหวัดตรัง เรามาทางถนนหลวงหมายเลข41ก็มาเจอกันถนนเพชรเกษมแล้ว ถนนหลวงหมายเลข4เพชรเกษมครับ ชนขอบอีกแล้ว จุดเกิดเหตุตรงนี้แหละครับที่ รถติดมันติดข้างทางครับผม90แล้ว ไปได้ไหมสนามบินหาดใหญ่โรงพยาบาลหาดใหญ่ ใกล้ถึงแล้วครับถึงหาดใหญ่แล้วครับผม ถึงหาดใหญ่แล้ว
Exit right.
เดี๋ยวขวาครับ20 กว่าโลแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ถึงจุดหมายโรงงานแล้วครับ ส่งสินค้าผมสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้ ผมชอบ ไปภาคอีสานไปภาคใต้ผมชอบ ภูมิภาค ใน
Turn left.
วงแหวนเราไม่ไปเราไม่ขับแบบวงแบบนี้
Turn left.
เขาไม่มีอะไรแบบอนุสาวรีย์อะไรพวกนี้มากั้น ถึงโรงงานแล้วครับผม ถึงโรงงานแล้วครับ
You have reached your destination.
เอา full delivery ดีกว่าจะได้เงินเยอะ คือผมจะพยายามค่อยๆเร่งนะครับผม ไปอยู่ไหนกันเนี่ย ถึงหาดใหญ่แล้วครับผม อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ผมจะตั้งกล้องมันหน่อยครับเพราะว่า จะได้รู้ว่าผมจะได้เห็นว่าจอดตรงไหม จอดตรงตามจอดให้ตรงรถครับผม ให้ตรงกับตัวรถครับผมให้ตรงกับรถครับผม เดิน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 หน้าเดินหน้า เอ้ยไหลไหลเอ้ย เบรกเบรกเบรก โอเค สวัสดี ขออภัยด้วยนะครับที่โฆษณามันมาแทรกครับผม ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 11,514 ครับผม ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย